สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเที่ยวตามประสากรนะครับ ตอนนี้ผมก็แวะทานอาหารเที่ยงที่ร้านอาหารริมผาลาภินนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ ก็เดี๋ยวบรรยากาศภายในร้านจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ ร้านอาหารริมผาลาภินนะครับ มีจุดให้ถ่ายรูปด้วยนะครับ บรรยากาศในร้านนะครับ ก็ตกแต่งสวยดีนะครับ ติดริมทะเลเลยนะฮะ นี่นะครับ บรรยากาศในร้านนะครับติดริมทะเลเลยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับก็เป็นซุ้มเครื่องดื่มของร้านริมผาลาภินนะครับเดี๋ยวเรามาดู ทะเลกันนะครับ ที่ติดกับร้านนะครับ ก็สวยดีนะครับ
วิวชายหาด
นี่คือวิวชายหาดพัทยานะครับ เดี๋ยวประมาณคืนวันนี้นะครับ ตรงริมชายหาดพัทยาเดี๋ยวก็จะมีคนเต็มนะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับ เป็นวันสุดท้ายของพลุพัทยานะครับ เดี๋ยวผมก็จะมีนี่คือจุดที่เขาจะจุดพลุเราก็เดินลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเห็นชายหาดของนี่คือเรียกว่าหาดพัทยานะครับ เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าตรงนี้คือที่จุดพลุนะครับ ไม่ใช่นะครับ ที่จุดพลุจะเป็นอยู่ตรงนู้นนะครับ ที่จุดพลุพัทยา ก็สามารถบันล่องเรือสำราญดูพลุพัทยาได้นะครับ ก็จะมีเกาะหลายเกาะเลยนะครับ ตรงนี้น้ำก็ใสอยู่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับก็มองขึ้นไปข้างบนก็เป็นทางร้านนะครับ เมนูแรกก็มาแล้วนะครับ เป็นเมนูของออส่วนทะเลนะครับ แล้วเมนูนี้ก็เป็นเมนูของกุ้งนะครับ เป็นกุ้งแล้วก็มีไข่ต้มด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพวกน่าจะเป็นผัดเผ็ด นี่เป็นทะเลผัดฉ่านะฮะ บรรยากาศในร้านก็โอเคดีนะครับ ก็มองเห็นริมทะเลเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดใครมาจังหวัดชลบุรีก็มากินร้านอาหารตรงนี้ได้นะครับ ริมผาลาภินนะฮะติดริมทะเลเลยนะครับ บรรยากาศโดยรอบของร้านก็โอเคอยู่นะครับผม อาหารก็รสชาติอร่อยดีนะครับ คลิปหน้าจะไปทำอะไรที่ไหนก็อย่าลืมกดติดตามช่องเที่ยวตามประสากรนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ